มันคืออะไร มันเป็นยังไง เกี๊ยวซ่า หน้าตาแปลกๆ แต่รสชาติใช้ได้นะจ๊ะ ทำกินฟินกันกับมาสู่วันนี้ ความอยากกินเกี๊ยวซ่านะคะ หากินก็ยากอีกเหมือนเดิม ด้วยความที่เป็นมุสลิมนะ เราจะหาเกี๊ยวซ่าฮาลาลมันก็ต้องสั่ง แล้วมันก็แพงใช่ไหมคะ มาสุก็จัดเองเลย ไม่ยากเลยนะ วัตถุดิบน้อยมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ แผ่นเกี๊ยวซ่านะคะ อันนี้มาสู่ซื้อจากโลตัสนะคะ แพ็คละ 33 บาท เอามาทำไส้กันนะคะ อันนี้จะเป็นไก่สับนะคะ 1 ถ้วยนะ ตามด้วยกะหล่ำปลีซอยค่ะ 1 ถ้วยเหมือนกัน น้ำมันงา 1 ช้อนชาค่ะ โชยุนะคะ หรือถ้าใครไม่มีเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไส้ไปห่อกับแป้งเกี๊ยวซ่านะคะ เพื่อนๆดูวิธีการห่อนะ มาสุก็จะตักไส้มาไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วก็เอาน้ำทาบริเวณขอบๆแป้งนะ แล้วก็จับจีบนะคะ ค่อยๆจับให้มันประกบเข้าหากัน แล้วมาสุจะค่อยๆบีบให้แผ่นแป้งมันเข้าหากันแบบนี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ พอห่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันนะคะ มาสุก็จะนำกระทะเทฟลอนนะคะ ใส่น้ำมันนะ ทาให้ทั่วกระทะนะคะ แล้วก็เอาเกี๊ยวซ่าที่เราห่อแล้ว เรียงลงไปในกระทะได้เลยค่ะ เราจะทอดเกี๊ยวซ่ากับน้ำมันก่อนประมาณ 2-3 นาทีนะคะ สุจะใช้ไฟกลางนะคะ ทอดเกี๊ยวซ่าก่อน พอครบ 3 นาทีก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณครึ่งของตัวเกี๊ยวซ่านะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ เราจะต้มไปประมาณ 10 นาทีนะคะ ระหว่างรอเกี๊ยวซ่าก็จะมาทำน้ำจิ้มนะคะ มาสุจะใช้ซอสเปรี้ยวนะคะ ในการทำน้ำจิ้ม 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ
ซีอิ๊วขาวไปนิดนึงนะใส่ประมาณนี้นะคะ
น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ
นิดนึงนะคะ
สุจะเติมน้ำสุกไปเล็กน้อยนะคะ ทำน้ำจิ้มเพลินค่ะลืมดูเกี๊ยวเลยค่ะ
เกี๊ยวไหม มันแห้งแล้วอ่ะ
รีบเอาใส่จานก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกี๊ยวซ่าจะเป็นยังไง
เกี๊ยวซ่าอีสาน มันคืออะไร มันเป็นยังไง ตอบได้ไหม นี่ไง เราก็เอาอันนี้ออกไปดิ ว่าไป หอมนะจ๊ะ
ก็จะได้เป็นเกี๊ยวซ่า ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนี้เลยค่ะ
ชิมดีกว่า ชิมแล้วนะจ๊ะ <laughs> ตื่นเต้น
ความผิดพลาดครั้งนี้ก็ทำให้เราได้กินเกี๊ยวซ่าที่แบบ ก้นกรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ รสชาติก็กำลังลงตัวพอดีเลย เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะเกี๊ยวซ่ามาสุ คราวหน้ามาสุขอแก้มือกับเกี๊ยวซ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้มาสุก่อนนะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ